สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้าจุดสามสอง จุด บวกเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหกหก จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร พลังงาน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ การเงิน การแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากกลุ่ม Property Fund and REIT โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ EA บวกขึ้นมาถึง สิบห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากการที่บอร์ด อี วี นั้นมีการเตรียมที่จะเสนอครม.ในการลดภาษีสรรพสามิตรถยนต์ อี วี ให้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะทำให้รถยนต์ อี วี นั้นมีราคาถูกลง โดยจะเร่งนำเข้าที่ประชุมครม.ภายในเดือนธันวาคมนี้ แล้วก็จะมีการส่งเสริมให้กับทางด้านของผู้ประกอบกิจการในส่วนของตัว อี วี แล้วก็ทางด้านของแบตเตอรี่ด้วย ซึ่งก็เลยเป็นปัจจัยหนุนให้ EA ในวันนี้ราคาหุ้นปรับขึ้นมาได้แรง ส่วนทางด้านของ NEX ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ NEX เองราคาหุ้นก็ปรับกันขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็ได้ sentiment จากอานิสงส์ของตัว EA ที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมา ก็เลยราคาหุ้นก็เลยปรับขึ้นตามไปด้วย ทางด้านของ GULF ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ sentiment เชิงบวกมาจากการที่ศาลปกครองสูงสุดนั้นให้ GULF นั้นชนะคดีในส่วนของการประมูลโรงไฟฟ้า ไอ พี พี ขนาด ห้าพันสามร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งก็ทำให้ GPSC ราคาหุ้นได้อานิสงส์ตามไปด้วย บวกขึ้นมา สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของกลุ่มบริษัท JMart วันนี้ราคาหุ้นก็ปรับบวกกันยกแผง ไม่ว่าจะเป็น JMart เองบวกขึ้นมา แปดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ SINGER บวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ JMT บวกขึ้นมา ห้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงหุ้น J ก็ยังบวกขึ้นมา สี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาหุ้นในกลุ่ม JMart วันนี้ที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาก็ได้แรงหนุนมาจากการเก็งกำไรหลัง U นั้นมีการขายโรงแรมเวียนนาเฮาส์พร้อมรุกธุรกิจการเงิน ทางด้านของกันกุลราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุ จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้งาน อี พี ซี จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มูลค่ากว่า หกร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ทางด้านของ เอส เอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แปดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีการเตรียมที่จะเปิด Pre-sale ใน สอง โครงการใหม่มูลค่ากว่า สี่พัน ล้านบาท ภายในไตรมาส สอง ปี หกห้า นี้ ทางด้านหุ้นในกลุ่มธนาคารวันนี้ก็ปรับตัวเพิ่มกันขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี บี บวกขึ้นมา สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เค-Bank บวกขึ้นมา สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เค ที บี บวกขึ้นมา สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เค เค พี บวกขึ้นมา สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ที ที บี บวกขึ้นมา สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็น่าจะมาจากเรื่องของผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อวานนี้ ที่มีการเร่งปรับลดวงเงิน คิว อี แล้วก็เร่งปรับขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งก็เป็นไปตามที่ตลาดคาด ก็เลยทำให้แนวโน้มดอกเบี้ยนั้นเป็นการปรับเพิ่มขึ้นในปีหน้าอย่างชัดเจน ทางด้านของสามารถวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้งานก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงมูลค่ากว่า หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงในวันนี้ ก็มีทางด้านของ เอส ซี เอ็ม วันนี้ราคาหุ้นลงไปแรงมากติดลบไป ยี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของ แอปโก้ ราคาหุ้นติดลบไป สิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เจ ที เอส ติดลบไป ห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Big ติดลบไป เจ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ พี ดี เจ ติดลบไป แปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวที่เป็นประเด็นลบอย่างมีนัยสำคัญ ก็จึงคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา หลังจากช่วงก่อนหน้านี้หุ้นต่างๆที่กล่าวไปนั้น ราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาค่อนข้างจะมาก ทางด้านของ บี ดับเบิลยู จี วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นให้ บี ดับเบิลยู จี เข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขายระดับสอง โดยห้ามคำนวณวงเงินซื้อขาย Cash Balance ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีหน้า ก็เลยเป็นสาเหตุให้ราคาหุ้น บี ดับเบิลยู จี วันนี้ปรับลงมาแรง ทางด้านของ เอ เจ เอ ราคาหุ้นวันนี้ติดลบไป สามจุด หนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกขายกันลงมาหลังจากที่บอร์ดบริษัทนั้นอนุมัติให้เพิ่มทุนแบบ อาร์ โอ ยี่สิบต่อหนึ่ง ที่ราคา ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็มีการแถมวอร์เรนต์โดยเงินที่ได้นั้นจะนำไปลงทุนในธุรกิจเหมืองขุดบิตคอยน์มูลค่า เก้าสิบ ล้านบาท แล้วก็คาดว่าจะรับรู้รายได้ในช่วงของไตรมาสหนึ่งปี หกห้า ก็เลยทำให้ราคาหุ้น เอ เจ เอ วันนี้มีการปรับตัวลดลงมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ